สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำคลิปแกล้งน้องวาวากันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ น้องวาวาก็ทำการบ้านแล้วเผลอหลับไปนะคะ แล้วเราปลุกกันเป็นหลายกว่ารอบแล้วน้องวาวาก็ยังไม่ตื่นนะคะ แล้วเราก็เลยจะให้น้องวีว่ามาแต่งหน้าวาวานะคะ ให้เละไปเลยนะคะ จากคลิปก่อนๆที่เคยแกล้งน้องวีว่านะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคลิปที่ไม่สำเร็จด้วย แล้วเราให้วีว่ามีอุปกรณ์เตรียมมาแต่งหน้าพี่วาวาหรือยังคะ
มีแล้ว
ไหนช่วยเพื่อนๆดูหน่อยสิ
สีแดง
ลิปสีแดงมาก วีว่าพร้อมหรือยังที่จะแก้แค้นพี่วาวา
พอแล้ว
โอเค งั้นเริ่มเลย แต่งเละๆเลย เละๆเลย เอาเลย
อืม
ว้าว ตอนนี้น้องวีว่าก็แกล้งน้องวาวาสำเร็จแล้วนะคะ หน้าเละมาก สวยหรือเละก็ไม่รู้นะคะ มีทาตาด้วยอ่ะ สวย แต่มันจะเลอะๆตรงแก้มนิดนึงนะเนี่ย แก้มมันดูเป๊ะๆไง แต่ตรงอื่นสวยหมดเลยอ่ะ เป็นไงวีว่า สนุกไหม ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ตอนนี้รอเวลาว่าน้องวาวาจะตื่นมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนนะคะ ถ้านานเกินไปเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีการปลุกนะคะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะ สี่ทุ่มกว่าเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวสงสัยต้องปลุกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะปลุกน้องวาวานะคะ ว่าปลุกเลย ตื่น ตื่น ดึกแล้วไปอาบน้ำ ตื่น ดึกแล้วไปอาบน้ำ เขาอาบน้ำกันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาอาบน้ำกัน ไม่ฝันเลย ตื่น เฮ้ยไม่ตื่นจริงด้วย เฮ้ย ป๊าป๊าปลุกดิ
อาบน้ำยัง
เราไปดูน้องวากัน
แม่